สวัสดีทุกท่านนะฮะ นี้พามาดูเนี่ยครับ มัน5นาทีนะครับ ที่ผมปลูกไว้2ไร่นะครับ ตอนนี้ก็ กิโลละ10 ถึง 12 บาทนะครับ เอามาปลูกไว้นะฮะที่มันเหลือนะครับ ที่เหลือประมาณ2ไร่ก็ ปลูกไว้พอได้ค่ากับข้าวนะครับค่าใช้จ่ายในครัวเรือนนะครับ ใครไม่มีที่ก็ปลูกไว้ตามคันแดนก็ได้นะครับ ตามคันแดนตามอะไรพอ ขุดได้นะครับพอมีค่าใช้จ่ายนะฮะ แบบที่ขายก็ ส่งร้านขนมนะครับพวกร้านขนมหวานนะครับเขารับนะฮะ ช่วงนี้ก็ ล่าสุดนี้ก็ตกโลละ12 บาทนะครับ ต้นสูงนะฮะ นี่ก็เดี๋ยวค่อยๆขุดไปนะครับ ขุดฝั่งนี้เสร็จนะฮะแล้วก็ไถแล้วก็โยกพันธุ์จากฝั่งนี้นะครับมาใส่ อันนี้ผมคงไม่ได้ลงอย่างอื่นนะครับว่าลงเป็นมัน5นาทีอย่างเดียวครับ2ไร่นะครับ รกหน่อยนะครับไม่ได้ฉีดยานะฮะ มันเป็นของกินนะครับก็เลยไม่ค่อยใช้สารเคมีนะครับ เดี๋ยวพอหมดฝนเดี๋ยวหญ้ามันก็ยุบไปเองนะครับตรงนี้ มันสูงนะฮะไม่เน่านะครับ นี่ผมปลูกได้ทั้งปีนะครับเพราะมันใกล้สระน้ำเนี่ยนะครับสระน้ำ5ไร่นะครับสระ ตอนนี้พันธุ์ผมยังไม่ค่อยเยอะนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ เดี๋ยวไว้ให้มัน เยอะๆหน่อยนะครับเดี๋ยวจะแจกนะฮะพันธุ์ แจก FC นะครับ เผื่อใครอยากจะได้ไป ปลูกแซมตามคันแดนนะฮะ มีรายได้เล็กๆน้อยๆนะครับพอได้ค่าขนมค่าน้ำค่าไฟนะฮะ โอเคครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ กดติดตามด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ